ทำไมจีนจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของประเทศไทยในเรื่องของการท่องเที่ยว เราจะคุยกัน สาม ประเด็น ชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวไทยน้อยลงจริงไหม ทำไมประเทศจีนเนี่ยนะจะกลายมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว เรื่องที่ สาม ปัจจัยซ่อนเร้นที่หลายคนนึกไม่ถึงเนี่ยคืออะไร ประเด็นแรกชาวจีนเนี่ยเที่ยวไทยน้อยลงจริงไหม ต้องบอกว่าไทยกับจีนเนี่ยนะครับสายสัมพันธ์ของสองประเทศเนี่ยมีมาอย่างยาวนานนะครับ กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลย หนึ่ง มกราจนถึง สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับห้าอันดับแรก อันดับที่หนึ่งครับเป็นของมาเลเซีย ที่สองครับเป็นของจีนนะต่างกับมาเลเซียนิดเดียว อันดับที่สามเป็นอินเดีย สี่ เป็นรัสเซีย แล้วก็ ห้า เป็นเกาหลีใต้ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด ล้านคน ถามว่ามากหรือน้อยคำตอบก็คือน้อยกว่าปีที่แล้ว ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนก็คงจะพูดกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือกระแสข่าวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องใหม่ๆให้กับทุกท่านทราบบ้าง สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ งานประเพณีสงกรานต์แต่ไม่ได้จัดที่ไทยเรา องค์ประกอบต่างๆก็คล้ายบ้านเราเนาะ ก็คือดินแดน สิบสอง ปันนาอยู่ในประเทศจีนนั่นเอง ทางใต้นะครับของมณฑลยูนนานอ่าถ้าเกิดเรานึกภาพไม่ออกก็คือทางใต้ของแถวแถบคุนหมิงเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเนาะว่าจีนเขามีการแบบพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว แวะมาที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างจำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้สูงสุดนะเป็นประวัติการเราดูเลยครับนี่เป็นข้อมูลสถิติตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นักท่องเที่ยวนะครับแห่เข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมากที่สุดเลยในปีล่าสุด เติบโตแทบจะทุกประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีจีนเนี่ยโหจีนแห่ไปญี่ปุ่นเยอะนะเห็นไหมครับแล้วก็บวกแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะจีนไปญี่ปุ่นเยอะมากนะครับไทยเราก็เยอะอีกเหมือนกันเนาะไทยนี่คือคนไทยชอบไปญี่ปุ่นกันมากเลย ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมมาสักพักละเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่เขาฟรีวีซ่าปีที่ผ่านมานะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยร้อนแรงมากในการท่องเที่ยวคำตอบก็คืองานโอซาก้าเอ็กโปงานนี้เนี่ยนะครับจัดยาวเลยตั้งแต่เมษาจนถึงตุลานะครับก็คือจัดแบบครึ่งปีเลย ก็จะเห็นว่าผู้คนเนี่ยนะครับเดินชมมากมายนะไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นเอง หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกมุมโลก ทีนี้คำถามต่อมาทำไมจีนจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับเราก็รู้ว่าเรื่องของ tariff ของการขึ้นภาษีทั่วโลกเลย ล่าสุดเนี่ยนะครับ จีนเนี่ยนะครับเขาก็ประกาศเนาะฟรีวีซ่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกา อเมริกาใต้นะครับ ประเทศไทยเราญี่ปุ่นนะครับ เอเชียโอเชียเนียทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ก็คือได้รับฟรีวีซ่า การได้รับวีซ่าเนี่ยสามสิบ วันเลยนะครับ อย่างไทยเราเนี่ย ไทยเราไปเที่ยวจีนนี่ สามสิบ วันนะครับ ถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยเราได้แค่สอง week เนาะคือ สิบสี่ วัน ทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจาก trip dot com แพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวเนาะเขาบอกว่าข้อมูลตรงเนี้ยตั้งแต่ฟรีวีซ่าเนี่ยนะครับสำคัญมากก็คือเขาใช้คำว่า significantly เลย boosted tourism แล้วก็สายการบินโรงแรมนะครับการ booking ต่างๆนะครับมากกว่าปีที่แล้วแบบมากๆเลย นโยบายตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ผู้คนนะครับหลั่งไหลไปเที่ยวจีน เพราะว่า for free visa เนี่ยการตัดสินใจที่จะไปเที่ยวเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นถูกไหมครับ ผมลองกดจองตั๋วเครื่องบินเนาะกรุงเทพเราเนี่ยนะครับไปเซี่ยงไฮ้ อืมแล้วจองแบบใกล้ชิดด้วยนะ ราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะครับ ก็ตามนี้เลย ถ้าเป็นสายการบินที่เป็น local ก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นสายการบินที่เราคุ้นเคยนะครับ อย่างการบินไทยหมื่นถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยโหถูกกว่ามาก อันนี้ตั๋วเครื่องบินแล้วหนึ่งนะ เรามาดูค่าใช้จ่ายในการเดินทางกันบ้าง อันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากแพลตฟอร์มของทริปเนาะ สมมติว่าถ้าเกิดเราไปเซี่ยงไฮ้แล้วเราอยากไปเมืองอื่น เมืองที่โด่งดังที่คนมักจะไปกันเวลาไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็คืออย่างหังโจวซูโจวจากเซี่ยงไฮ้ไปหังโจวเนี่ยนะครับราคาเท่าไหร่ ราคาก็ตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง สามร้อย บาท ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้เมื่อปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็มีโอกาสไปเที่ยวหังโจว นะครับ ก็เลยสัมผัสได้ถึงค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าญี่ปุ่นเนี่ยพอสมควรเลย เรามาดูโรงแรมกันบ้าง ลองเปรียบเทียบให้ทุกท่านดูเป็นแบรนด์ที่อาจจะสากลเลยก็คือ Grand Hyatt นั่นเอง ดาน่าเลยนะครับกับกระชั้นชิดเลย ปรากฏว่าเป็นไงครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ห้องก็เป็นแบบนี้เลย ไปญี่ปุ่นเป็นหมื่นแน่นอนนะครับ โตเกียวอะไรแบบนี้ทีนี้ประเด็นต่อมาสถานที่ท่องเที่ยวเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับเป็นเมืองที่มีความทันสมัย ล้ำยุคตึกรามบ้านช่องต่างๆนะครับเขาพัฒนาไปอย่างรวดเร็วสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีน้อยมากๆเลยสำหรับเซี่ยงไฮ้สถานที่ช้อปปิ้งก็มีอันนี้หนานจิงลู่เนาะชาวไทยเราก็ชอบไปไปทำอะไรครับไปช้อปปิ้งเนาะเพราะว่าต้นถนนเลยมีอะไรครับมี Pop Mart เรามาดูที่อาหารบ้างอันนี้ก็เป็นร้านแบบ local นะปลาเกียมฉ่ายนี่อร่อยมากปลาเด้งมากเกียมฉ่ายหวานมากหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจะกินเป็นอาหาร local chain ต่างๆก็มีแฟรนไชส์ต่างๆก็มีอันนี้ Five Guys ผมเคยทานที่ฮ่องกงเป็นเบอร์เกอร์เนาะอร่อยมากนะก็มาเปิดที่เซี่ยงไฮ้นะครับสายกาแฟอยากจะได้บรรยากาศก็มีอีกเหมือนกันอันนี้เป็นร้านที่นำมาให้ดูนะครับก็คือกาแฟไปด้วยแล้วก็ชมทัศนียภาพของเมืองเซี่ยงไฮ้หากคุณไปแบบเป็นคู่รักครอบครัวน้องๆหนูๆมีลูกเซี่ยงไฮ้ก็มีเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ถ้าเกิดคุณไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับคุณจะได้สัมผัสเรื่องของประสบการณ์ cashless society อย่างแท้จริงเลยถึงต่อให้คุณแลกเงินไปแต่ว่าการรับเงินของร้านค้าต่างๆหรือการสั่งอาหารผ่าน Alipay แต่ถ้าเกิดเป็น local นี่ก็อาจจะใช้ WeChat อะไรอย่างเงี้ยคำว่า super app คือมีหมดแลกเงินจองตั๋วรถไฟได้จองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมได้แปลภาษาได้รวมถึงอะไรครับแท็กซี่นะที่นั่นก็มีตีตี้ไปไหนมาไหนก็สะดวกแล้วก็ราคาไม่แพงหากคุณไม่ชอบเที่ยวในเมืองประเทศจีนยังมีทัศนียภาพมีธรรมชาติเนี่ยที่สวยงามในรูปนี้เป็นเมืองลี่เจียงนะหรือแชงกรีล่านั่นเองอันนี้เป็นจิ๋วจ้ายโกวอันนี้เป็นภูเขาหิมะมังกรหยกภูเขางอใบต้องบอกเลยว่าจีนมีครบแล้วไม่น้อยหน้ากว่าญี่ปุ่นเลยนะครับจีนยังมีอีเวนต์ต่างๆคุณทราบไหมครับว่าตอนนี้กีฬาที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือกีฬา เอฟ วัน หรือว่า Formula วัน นั่นเองเขามีแข่งทั่วโลกเลย ยี่สิบถึงสามสิบ สนามทั่วโลกดูไบสิงคโปร์ญี่ปุ่นหนึ่งในนั้นของสนามนี้ก็คือเซี่ยงไฮ้นั่นเองปีหน้าครับ สองพันยี่สิบหก เนาะเซี่ยงไฮ้ก็จะจัด Formula วัน สิบสามถึงสิบห้า มีนานะใครสนใจก็ไปดูกันได้ประเด็นต่อมาครับปัจจัยซ่อนเร้นที่หลายคนนึกไม่ถึงเนี่ยคืออะไรนะก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะเรามาดู Dollar Index ตั้งแต่ตอนทรัมป์เนี่ยประกาศ tariff ต้นเดือนเมษา Dollar Index เนี่ยอ่อนค่าไปแล้วเนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าดอลลาร์เทียบกับหยวนเกิดอะไรขึ้นก็คือดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าหยวนเทียบกับไทยล่ะหยวนอ่อน ห้า จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์อ่อนกว่าหยวน หยวนอ่อนกว่าไทย ทีนี้เรามาดู Japan เยนบ้าง เยนเทียบกับไทยก็อ่อนเนาะ เยนก็อ่อนกว่า เพราะนั้นเป็นไงครับ บาทเราแข็งสุดนะครับ บางคนบอกไม่ส่งผลไม่จริงอ่ะ ไม่มากก็น้อยครับ เวลาคุณจองตั๋วเครื่องบิน คำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆในการเดินทาง คุณโค้ดออกมาเป็นค่าเงินคุณมีผลมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ แต่ผมก็จะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้สิ้นหวังนะ ประเทศเราก็ยังมีสิ่งที่สวยงาม วัฒนธรรมเนาะ เรามีศิลปะวัฒนธรรมวัดวาอารามของเรา อันเป็นเอกลักษณ์ เรามีอาหารไทยที่ได้รับการยอมรับเนาะ ชาวต่างชาติเขาก็ชื่นชอบเราโดยเฉพาะสตรีทฟู้ดเนี่ยนะครับ เขาชอบอาหารไทยเรามากๆ แต่ที่ท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าติดอันดับโลกเนี่ยอยู่หลายที่ ไม่ว่าจะเป็นทะเลที่ภาคใต้ ล่าสุดหนังนะครับ จูราสสิกก็มาถ่ายที่กระบี่ คนไทยเนี่ยเฮฮา อัธยาศัยดี จิตใจดี ทีนี้มาดูเรื่องดีๆกันบ้างเนาะ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพจัด Tomorrowland Music Festival เนาะระดับโลก อันนี้ระดับโลกนะ จัดปีหน้าที่ชลบุรี อันนี้ก็จะดึงดูดการท่องเที่ยว เพราะว่าคนเขาก็จะมาดูคอนเสิร์ต มาดูศิลปิน เขาก็ต้องเดินทางมาที่ประเทศไทยมาร่วมงาน ก็อีกเรื่องนึงครับ พระปรางวัดอรุณเนาะได้รับการบรรจุขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับของยูเนสโกเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของการท่องเที่ยวแต่วันนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แย่ลง ที่เรามีตัวเลขที่มันลดลง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยนะครับเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาก็ได้ คนที่สนใจลงทุนหุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ คุณต้องคอย monitor policy ทิศทางต่างๆ ของประเทศเพื่อนบ้านประเทศคู่แข่งเรา วันนี้ผมก็แสดงให้ดูแล้วว่าจีนเนี่ยนะครับเขาพัฒนาอย่างรวดเร็วและครั้งนี้ฟรีวีซ่าซึ่งจะทำให้จีนเนี่ยนะครับก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งที่สำคัญทางด้านการท่องเที่ยว ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ ทุกประเทศทั่วโลก จีนจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ